อัปเดตชีวิตพิ้งกี้ สาวิกา หลังถูกคุมขังมาแล้ว 13 วัน ปมคดีแชร์ Forex-3D กรณีนักแสดงสาวชื่อดังพิ้งกี้ สาวิกาและแม่อ้อยโดนจับพร้อมกับพวก 19 คนในคดีแชร์ Forex-3D ซึ่งตอนนี้ทางด้านพิงกี้พ้นจากห้องกักโรคและมาอยู่แดนกันชน โดยทางด้านของพิ้งกี้ สาวิกา ก็มีทางด้านผู้จัดการส่วนตัว ญาติ และเพื่อนไปเยี่ยม โดยพิงกี้มีอาการเครียดเพราะอยู่ข้างในโดนตัดขาดจากทุกสิ่งจากโลกภายนอก พิงกี้ร้องไห้บ้าง แต่ก็ต้องเข้มแข็งเพราะต้องดูแลแม่ ล่าสุดทางด้านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนายเอ็นเตอร์เทนว่า ตอนนี้พิงกี้อยู่รวมกับคุณแม่ และผู้ต้องหาคนอื่นๆอีก 10 คน ตามรายการก็ไม่ได้มีอาการเครียดอะไร สวดมนต์เล่นโยคะ ตอนนี้พิงกี้ก็ยังไม่ได้ตัดผมตามที่เป็นข่าว เพราะข่าวออกไปว่าตัดผมแล้วทำให้เกิดความสับสน โดยปัจจุบันพิงกี้ตัดผมในวันที่ 30 สิงหาคมนี้ พิงกี้และทุกคนต้องตัดผมประบ่าตามกฎราชทัณฑ์และเพื่อความสะอาด สะดวกการใช้ชีวิต เนื่องจากข้างในไม่มีไดร์เป่าผม และหลังจากพ้นแดนกันชน ก็จะเหมือนผู้ต้องขังคนอื่นๆ ญาติๆเข้าเยี่ยมได้ แต่ได้เพียงแค่ 10 คนเท่านั้น ก่อนหน้านี้ก็มีผู้จัดการส่วนตัวมาเยี่ยมซื้ออาหารมาให้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ